คุยกันก่อนว่ายังไง
<laughs> ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ ครับผม พี่ป้าน้าอาครับเดี๋ยววันนี้มาดูของพี่ชายผมนะครับผม วันนี้นะครับมาดูตู้ของพี่ชายผมนะครับ วันนี้ไม้แบบไม้ราคาเบาๆมาเพียบเลยครับผมบอนป้ายๆนะครับผมวันนี้นะครับไม้ไซส์ อาจจะดูใหญ่ สักหน่อยนะแต่ก็ยินดีจะแพ็คส่งให้นะครับผม
จะมีหัวแน่นอนหัวไปแน่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ ต้นนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
พระนครครับสี่ต้นนี้ใหญ่ๆมีหัวให้นะครับ
พระนครนะเป็นพระนครนะครับผม โอ้โหป้าย
นี่ใบแฉกนี่หน่อย
อันนี้โอ้นี่ใบเท่ดีนะครับผม โอ้โห ถูกใจพี่
นี่หัวไม่ต้องห่วงครับมีหัว
คุณป้านาแน่นอนครับ อันนี้ก็พระนครนะครับผม
สี่ต้นต้นใหญ่
อ๋อใบอันนี้จะเป็นใบที่เริ่มจะทิ้งนิดนึงนะครับเพราะไม้เขาลงหัวนะครับผม พระนครนะครับผม โหดูความป้ายของเขาเลยครับ
ต้นแข็งแรงครับ
ผมไม่เคยเห็นพระนครที่ สดๆกันไหนก่อน
แดง
นะครับต้นนี้เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ยต้นละเอาต้นละ500นะครับผม
ต้นละ500ครับ
พอๆกับตลาดสุพรรณเราเลยนะครับผมราคาครับต่ำกว่าด้วยครับผมนะฮะ
มีหัวรับประกันผมเปลี่ยนดิน
ครับอันนี้ต้องไงก็ต้องดูค่าใช้จ่ายเรื่องส่งให้หน่อยนะครับไม้ไซส์ใหญ่นะครับผม ครับพระนครนะครับต้นละกระถางละ500 บาทครับผม
มีเจ้าต้นใหญ่ใน500ครับ
เดี๋ยวเรามาต่อกันตรงนี้เนาะ
สกัดนิมิต
สกะนิมิตวันนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
450ครับ
450นะครับผมท่านผู้ชมครับ450นะครับผมไม้ไซส์ใหญ่นะครับโอ้โห หลอดมาแล้วนี่ครับมาอีกหนึ่งหลอดนะครับผมโคตรเท่เลยครับ
อันนี้มัก
อ้าว มัคควานครับอันนี้หลอดล่าสุดของเขานะครับ เมื่อคลิปที่แล้วหลอดนี้ยังไม่มีนะครับนะฮะ วันนี้ให้500 บาทนะครับผมนะครับ อ้าวพระนครไซส์รองลงมาเนาะ
ใช้ลองมา
ท่านผู้ชมครับ
มีอยู่เนี่ย
ไซส์พระนครไซส์รองลงมา เดี๋ยวผมจะเริ่มแล้ว1ต้นนะครับผม FC ครับ โอ้โหหลอดโคตรเท่ครับผม นะฮะ2ต้น3ต้นนะครับ เดี๋ยวเอาช้าๆเนาะ4ต้นครับ5ต้นครับ มา6ต้นครับผม7ต้นแดงแป๊ดนะครับผม นะฮะ2ใบ1หลอดนะครับต้นนี้โอเคครับ มีทั้งหมด6ต้นเนาะไซส์นี้ครับผมพี่ชายผมปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาไปเลย250 ใหญ่ๆ
โหต้นละ250เลยเหรอครับ250นะครับ พ่อค้าแม่ขายนะครับผมนะครับ250 บาทนะครับ พี่ป้าน้าอานะครับที่ใครรักบอนสีนะครับบอนป้ายสีแดงๆอย่างนี้นะครับผม นะฮะ250นะครับพระนครมีทั้งหมด6ต้นนะครับผม นี้อะไรนี่ครับ
อันนี้เทพกนกครับ
โอ้เหมือนพญามน โอ้เทพกนกเหรอครับ เทพกนกนะครับเทพกนกเขาปล่อยกันเท่าไหร่ครับเทพกนกนะครับ
เอาไป300 บาทครับ
300 บาทนะครับเทพกนกนะครับ300 บาทไม้ไซส์ใหญ่เลยเนาะ อันนี้เป็นไก่ฝรั่งเนาะ ผมจำไม่ผิดมี2ไซส์นะมี2ต้นนะครับ
เอาไป200 บาท
ไซส์200เหรอ
ครับผม
ผมไม่ถูกไปแล้วครับ200โอเคครับพี่ชายปล่อยให้วันนี้ครับ
ผมเลย
ไก่ฝรั่งนะครับผม โอ้ย ราคาน้องกบขนหัวลุกนะครับ
ครับได้
โอเคครับผมนะฮะ
นี่มา
200นะครับไก่ฝรั่งครับถ่ายนานๆครับผม อ้าวนี่มัน
ครับ นี่ม้า
ม้ากันทกะนะครับผม
ไม้โบราณครับเก็บไว้นานนะครับ
ไม้โบราณครับ เก็บไว้นานจัดครับ
นี่หลอดหลอดหลอดหยด
ถึงเวลาต้องไปเนาะ4ใบ1หลอดนะครับผมท่านผู้ชมครับ4ใบ1หลอดครับผมหายแข็งแรงมากครับผมนะฮะ เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะครับหมากันทกะไม้โบราณตัวนี้นะครับเท่าไหร่เอ่ยครับ
350 บาทครับ
350 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ บอนใบไผ่นะครับป้ายเหมือน
ไอ้อะไรเขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าป้ายคล้ายกับไอ เขาเรียกว่านางลากสดนะครับผมบอนใบไผ่ครับผมน่าจะผสมกันนะครับผม มองไม่เห็นเลยครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับผมยังมองไม่เห็นเลยครับอ่ะฮะเอาเดี๋ยวให้ดูใบนะครับผม โอ้เมื่อเช้านี้ผมเห็นน้องกบก็ขายไปเหมือนกันนะต้นละ150 บาทวันนี้พี่ชายขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาไป100 บาทครับต่ำกว่าน้องกบเลยครับ
เอา ต่ำกว่าน้องกบนะครับต้นละ100 บาทนะครับผมท่านผู้ชมครับ ใบไผ่ผสมกับนางรากสดนะครับผมนะฮะ อ้าวต่อมาเป็นนี่นะครับผม เป็นศิลานักปราชญ์ครับผม
ตัวนี้
ศิลานักปราชญ์นะครับท่านผู้ชม
ยอดเลยครับมีหลอดมาครับ
ครับศิลานักปราชญ์เท่าไหร่ครับ
อันนี้ลดไปอีก100เป็น 1,100 บาทครับ
โห1,100 บาทสงสัย ผมจะคิดหนักเหมือนกัน นะฮะเพราะว่า <laughs> ราคาเบาจัดครับผมศิลานักปราชญ์
ครับผมนี่หลอดนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับจำเลย
โอเคครับ โอ้โห1,000ปล่อย 1,100 บาทเลยครับ
ครับ 1,100 บาทครับเที่ยวนี้
มันไม้ไซส์ใหญ่เลยนะทั้งแม่แล้วโอเคครับปล่อยก็ปล่อยครับต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองเนาะครับศิลาหุ้มทองครับ
ครับนี่
หน้านี้นะครับหน้าแดงนะครับผมหน้าแดงนะครับผม โอเคครับผมตัวนี้ให้เท่าไหร่ครับเนี่ย
850ครับ
850นะครับเอาศิลานักปราชญ์อีกต้นนึงครับ วันนี้ราคาขึ้นและราคาจะลงนะครับ
เอาไป550ลงเลยครับ
550นะครับผมพูดนำร่องให้ท่านผู้ชมเลยนะครับอ้าวศิลาหุ้มทองหน้าชมพูหน้าสวยๆหวานๆอย่างนี้นะครับผม
เข้ากันนะ850
ครับ850 บาทนะครับผม850 บาท โอ้โหนี่ครับ ตัวนี้ตัวเก่งของเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆเขามีเชื้อเจ้าปอนะครับผมนะฮะ เจ้าของสวนบอกมานะครับอันนี้ขอพี่มณะเคยถามนะพี่มณะนะป๋านะนะครับผมตัวนี้ออกมาแล้วครับผมสวยโคตรกว่าของผมที่เคยปล่อยไปแล้วครับตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้ ผมปล่อยไป350ครับ
300ครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมที่ว่า สวยครับผม อ้าวเจ้าธาตุบางแก้วตัวนี้นะครับหน้าชมพูนะครับผม วันนี้เท่าไหร่ดีครับ
เอาไป 1,650ครับ
1,650นะครับหน้าชมพูตัวนี้นะครับ หลอดใหม่กำลังสวยเลย1,650นะครับผมนะฮะ พริกเกลือครับผมพริกเกลือนะครับผม250นะพริกเกลือ ชายชนครับเขย่าโลกหน่อยครับขยายชนครับไม้ชนะการประกวดต้นนี้เท่าไหร่ครับเอ่ย
ไป500ครับ
500 บาทครับผม ราคาครับผม โอ้โหสุดยอดจริงถูก เอานางฟ้าครับผมมี4ไซส์นะครับ นางฟ้านะครับ ครับต้นไหนนะครับวงมาเลยนะครับราคาเท่าไหร่ครับผม
150ครับ
เป็นยังไงครับ150ครับเหมือนได้เปล่าครับผมพ่อค้าแม่ขายนะครับผม
สามต้นครับ
นางฟ้านะครับผม
ผมขายนั่นๆเลย
อ้าวนี่เป็นอะไรครับผม
ไอ้สุโขทัย
เป็น สุโขทัยนะครับผม ครับสุโขทัยนะครับไม่ใช่พิจิตรนะครับเท่าไหร่ครับผม
เอาไป200 บาทครับ
200 บาทนะครับราคานะครับผม อันนี้มันเรือนหลวงป่ะนะครับ
เรือนหลวงครับเรือนหลวง
เรือนหลวงครับผมไซส์นี้เท่าไหร่ครับเอ่ย
200 บาทเหมือนกันครับ
200 บาทนะครับผม3ใบ1หลอดครับผม อ้าวนี่มันเจ้าเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ สุรเสน
สุรเสนเหรอครับ
มีหนอมีหนอด้วยมีหนอแล้วด้วย
โอ้ยผมนึกว่าเจ้าจักรพรรดิ สุรเสนนะครับสุรเสนนะครับ
เท่ากันครับ 200เหมือนกันครับ
ท่านผู้ชมครับเท่าไหร่นะ 200 บาทนะครับเดี๋ยวให้ดูความกัดสีของเขานะครับ200 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่ครับ
อันนี้
อันนี้อะไรครับ อันนี้ศรีสะเกษเหรอครับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สีบุรีรัมย์
อ๋อสีบุรีรัมย์ครับผมขอโทษที สีบุรีรัมย์นะครับผม สีบุรีรัมย์ไซส์นี้นะครับเท่าไหร่เอ่ย
เอาไป200เหมือนกันครับ
ฮะ
200เหมือนกันครับ
200เหรอครับ โอ้เสียจังหวัดเขาหมดเลยนะ200 บาทนะครับท่านผู้ชมครับ 200 บาท
200 บาทครับผม
โอเคครับผมนะครับเดี๋ยวยังไงก็ เอาฝากเบอร์เขาหน่อยครับครับฝากเบอร์พี่ชายครับ
084
084นะครับ
เดี๋ยวครับ
084นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวใจเย็นครับ
ครับ
0849
084แล้วอะไรครับ
เดี๋ยวใจเย็น
โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดีกว่าเนาะนะครับตอนต้นคลิป
084 084978
ครับพ่อค้าไม่ค่อยมืออาชีพเลยครับเอา084อะไรต่อครับ
978ครับ
978นะครับ
6818ครับ
6818ครับผมนะครับผมนี่นะครับพระนครครับผมสวยๆเลยนะครับผม
จำเลย
นะฮะเดี๋ยวผมมาฝากไม้นะครับผม ฝากไม้ของผมสักเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะฮะตอนท้ายๆนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวเป็นไม้ของผมแล้วก็ไม้ของน้องตีก็ฝากมานะครับผม โอเคครับผม นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนี่นะครับไม้ ครับผมไม้แบ่งปันเลยนะ โอ้
ไม้ราคาเบาๆ
ไม้ราคาเบาๆนะครับอันนี้เป็น ร้านช้างนะครับผมร้านช้างนะครับผม ร้านช้างไม้ป้ายสวยขนาดนี้นะครับผมหายากนะครับผมท่านผู้ชม นะครับไม้ ฝั่งนี้นะครับผม หาอย่างโคตรยากเลยครับผม นะฮะร้านช้างตัวนี้นะครับ ร้านช้างตัวนี้กระถาง5นะครับผมกระถาง5เลยนะครับผมนะฮะทำฟอร์มให้เรียบร้อยครับผม นะฮะต้นนี้ปล่อยให้อยู่ที่ นะครับปล่อยให้อยู่ที่ 1,700 บาทนะครับผม 1,700 บาทนะครับผมรีบหน่อยนะครับผม นำโชคครับผมนำโชคนานๆจะเจอใบกลมดิกๆอย่างนี้ครับผม นะฮะสวย สวยมากครับผมต้นนี้ครับผม นะฮะ ต้นนี้ให้ 1,600 บาทนะครับผม 1,600 บาทนะครับผม โอ้ขอโทษทีจำราคาผิดนะขอโทษทีนะครับจำราคาผิด ครับตัวนี้ให้1,000ครับผมขอโทษทีจริงๆครับผม1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทนะครับผมเซลล์ให้เลยครับขอโทษทีนะครับเมื่อกี้จำราคาผิดนะฮะพ่อค้าจำราคาผิด ต่อมาก็จะเป็นกระถาง5ใส่กระถาง5เรียบร้อยแล้วครับผม นะฮะอันนี้ อุ้ยซับพูนผลต้นนี้ขอโทษที ลูกค้า ฝากไว้เนี่ยขอโทษทีนะครับซับพูนผล ต่อมาเป็น ไม้แยกหน่อแล้วนะครับ มงคลประถมนะครับผมมงคลปฐมนะครับ ผมแอบเห็นหลอดเขาแล้วนะครับผม นะมงคลปฐม ไม้แยกหน่อต้นนี้นะครับ ฮาร์ปเลยครับตั้งแต่ใบแรกครับผม รับประกันว่า เชื้อด่างแรงมากครับผมต้นนี้ นะฮะ 1,400 บาทนะครับผม 1,400 บาทครับผมไม้แยกหน่อมงคลปฐมครับผม ชายชนนะครับผมของ น้องตีแล้วนะครับฝากมานะครับผม ฝากมานะครับผมนะฮะ แดงขนาดนี้เลยนะครับผมหลอดใหม่ก็แดงครับผมครับผมรับประกันเลยนะครับผมต้นนี้เปิดให้อยู่ที่600 บาทนะครับผม600 บาทครับผม ชายชนต้นนี้นะครับ600 บาท อ๋อนี่ครับผม นะครับ นะฮะเป็น องค์หญิงทอฝันนะครับผม ติดป้ายเหมือนกันนะครับผมติดป้ายนะครับผมฟอร์มนี้นะครับผม ฟอร์มนี้ฟอร์มใหญ่แล้วนะครับผมนะฮะ ต้นนี้ให้อยู่ที่ ต้นนี้ให้อยู่ที่950นะครับผม950นะครับผม ครับผมองค์หญิงทอฝันนะครับผมองค์หญิงทอฝันนะครับติดป้ายนะครับผม นะฮะให้950ครับผม โอ้นี่ณเมืองนนท์ของน้องตีครับผม ข้างบ้านนะครับผมครับผมฝากมานะครับผมณเมืองนนท์นะครับผม นะฮะต้นนี้เป็นไม้แยกดอกของเขานะครับผม หลอดใหม่จะทีเด็ดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอเข้ากลางนะครับอาจจะไปกลางบ้านลูกค้านะครับผมณเมืองนนท์ต้นนี้นะครับผมมีหัวมีเขี้ยวแล้วนะครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทครับผมณเมืองนนท์นะครับผมต้นนี้ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูเจ้าปอแก้วนะครับ ผมเพิ่งรับมาจากสวนนะครับผม ทำกระถางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับผมเจ้าปอแก้วนะครับผมหน้าชมพูสวยๆอย่างนี้นะครับผม นะฮะ พี่ธเนศนะครับยังไงก็ ผมหายเลยนะครับเจ้าปอแก้วหน้าชมพูนะครับผม ครับต้นนี้เปิดให้เบาๆครับผม นะฮะวันนี้เปิดให้เบาๆนะครับผมเฉพาะวันนี้นะครับผม นะฮะวันนี้ให้อยู่ที่ 1,900 บาทหน้าชมพูครับผม ครับผมมี2ต้นนะครับผม หน้าชมพูนะครับผมนะฮะ 1,900 บาทนะครับผม2ต้นนี้นะครับผมนะฮะให้เฉพาะคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะขึ้น 2,000 ขึ้นนะครับผม เฉพาะเซลล์ให้วันนี้นะครับ ดูชัดๆนะครับ 1,900 นะครับผม หายากนะครับราคานี้ครับผมแต่ผมจะแบ่งให้นะครับผมเอาราคาต้นทุนไปแล้วครับเจ้าปอแก้วนะครับแย่งได้ยังเอานะครับผมหน้าชมพูสวยๆอย่างนี้นะครับผม 1,900 บาทครับแฟนคลับของผมนะครับ FC ของผมนะครับผม ต่อไปเป็น เจ้าปอแก้วชิ้นผ่านะครับผม แต่เป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผม ใครที่ยังไม่มีนะครับหน้าเขียวขาว ป้าย สวยขนาดนี้นะครับผม ต้นนี้นะครับผมต้นนี้เปิดให้นะครับวันนี้ให้ราคาแบบเบาๆเลยครับผม นะฮะ 1,200 บาทครับผม 1,200 บาทครับผมเจ้าปอแก้วนะครับผม อ้าว เดี๋ยวมาดู ต้นนี้นะครับ ศิลาหุ้มทองครับวันนี้จะปล่อยให้นะครับผมศิลาหน้าจดทะเบียนเรานะครับผม ศิลาหน้าเทพหน้าจดทะเบียนครับอีกหนึ่งหน้านะครับผมในบรรดา9หน้านะครับผมเป็นหน้าล่าสุดนะครับนะ ครับต้นนี้นะเดี๋ยวให้ดูความสวยงามช้าๆชัดๆนะครับผม เริ่มตั้งแต่ใบต้นๆเขาเลยนะครับผม โอ้โห สวยเช้งขนาดนี้นะครับผม วันนี้นะครับผม วันนี้ให้ 2,900 บาทครับผม 2,900 บาทครับผม ศิลาหุ้มทองต้นนี้นะครับผม อ้าว เล็กๆครับ นี่ครับผม น้องอยากไปอยู่ด้วยนะครับผม ต้นนี้คือเรนูนครนะครับผมเรนูนครนะครับผม วันนี้ให้เบาๆครับผมวันนี้เซลล์ให้เลยนะครับผม <coughs> เอาหลอดใหม่ยังไม่กลางนะราคาหลอดใหม่ยังไม่กลางนะครับผม วันนี้ให้อยู่ที่ 1,600 บาทนะครับผมเรนูนครนะครับผม เอาณเมืองนนท์นะครับผม ป้ายนะครับผม ใบแรกนะครับผมเป็นใบแรกนะครับผมผมจะปล่อยแล้วครับผมแข็งแรงนะครับผม ตอนนี้นะครับป้ายประมาณนี้เลยนะครับผมณเมืองนนท์นะครับผม ต้นนี้นะครับผมให้ 1,400 บาทนะครับผมนะครับ อ้าวณเมืองนนท์อีกต้นนะครับผมนะฮะ ต้นนี้นะครับดูชั้นใบนะครับผม มาคอกเดียวกันนะครับผมคอกเดียวต้นเมื่อกี้นะครับผม นะฮะแบ่งให้นะครับผมต้นนี้นะครับผมให้ 1,200 บาทนะครับผมนะฮะ ต่อมานะครับผม อันนี้พรเจ้าสัวครับผม พรเจ้าสัวนะครับผม ผ่าเองครับผม หลอดใหม่มาแล้วครับผมป้ายครับผมนะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ พรเจ้าสัวต้นนี้นะครับ400 บาทครับผม400 บาทนะครับผม อ้าวณเมืองนนท์ต้นนี้อีกต้นครับผม นะฮะสวยครับ ใครที่เป็นเซียนไม้นะครับดูนะครับดูอนาคตนะครับตอนนี้ราคาจับต้องได้นะครับผมณเมืองนนท์นะครับผม ตอนนี้ให้อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาทนะครับผม ต้นนี้นะฮะถือว่า อนาคตไกลครับผมต้นนี้เฉพาะต้นนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูนางรากสดนะครับผม นางรากสดต้นนี้นะครับผม วันนี้ให้อยู่ที่ 1,050 บาทนะครับผม 1,050 บาทครับผม นางรากสดตัวนี้ฟอร์มใหญ่กันแล้วครับผม อ้าว อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับ เป็นบอนป้ายแล้วครับผม เป็นชมพูทวีปนะครับผมชมพูทวีปนะครับผมต้นนี้ไม้แยกหน่อนะครับผม โตขึ้น ไวมากครับผม2ใบ1หลอดนะครับผมชมพูทวีปเปิดให้อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาทนะครับผมของน้องตีของผมนะครับผมนะฮะ 1,500 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาต้นสุดท้ายนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับสวัสดีครับนี่นะครับ ว่าจะไม่เปิดนะครับผม เพิ่งเอามานะครับว่าจะชมนานๆรอหลอดสีนักหน่อย นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ น้ำเมืองนนท์นะครับหน้าเทพครับผม ตัวนี้ 3,500 บาทนะครับผม เปิดเจ้าไปก่อนครับผมนะฮะเดี๋ยวผมรอหลอดสีเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ครับผม นะฮะตัวนี้ 3,500 บาทนะครับผมรีบหน่อยนะครับผม 3,500 บาทนะครับผม วันนี้เท่านั้นนะครับผม ครับ094นะครับ729 4385นะครับผมแอดไลน์มานะครับผม ครับ ติดตามด้วยนะครับผมกดติดตามผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ